สวัสดีค่ะ ท่านครูบาอาจารย์ วิทยาลัยพยาบาลสงขลาทุกท่านนะคะ ดิฉันสุภาพร พุทธรัตน์ ศิษย์เก่าพยาบาลสงขลารุ่นที่ สิบเจ็ด รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจสำหรับตนเองและครอบครัว ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นศิษย์เก่าพยาบาลดีเด่น สาขาผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นประธานชมรมศิษย์เก่านะคะ อาจารย์แผ อาจารย์พานี อาจารย์ประจำชั้นของดิฉันเอง อาจารย์จินดา อาจารย์ผู้ปกครองนะคะ และก็เพื่อนๆศิษย์เก่ารุ่น สิบเจ็ด ที่มาให้กำลังใจทุกท่าน ดิฉันภูมิใจเสมอมาที่ได้อยู่ในวงการของวิชาชีพพยาบาล แม้ว่าปัจจุบันดิฉันจะรับราชการในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญ อยู่ที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สาม จังหวัดชลบุรี กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ภูมิใจค่ะ ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง